Hi สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับ teacher จากวิชาภาษาอังกฤษค่ะ แต่นักเรียนคะเรามาเจอกับเพื่อนเราดีกว่า เดี๋ยวทักทายเพื่อนๆนะคะ เชื่อว่าเด็กๆ คงคิดถึงเพื่อนที่อยู่โรงเรียนใช่ไหมอยากมาเรียนกับเพื่อน แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยว teacher จ๋าจะให้เพื่อนๆของเรานะคะ ได้ทักทายกันอยู่ที่บ้านค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ ทักทายเพื่อนหน่อยคิดถึงเพื่อนเปล่าคิดถึงเพื่อนไหมตูน คิดถึง เดี๋ยวเพื่อนจะได้ดูเนาะ นี่นะคะ เพื่อนที่มาวันนี้ทักทายหน่อยบ๊ายบายโลง ก็จะโล่งหน่อยนะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวก็มาพบกับ teacher จ๋ากันต่อนะ ดังนั้นเด็กๆคะเตรียมหนังสือแบบฝึกหัดต่อจากคลิปวิดีโอของเราได้เลย เดี๋ยวเราจะเรียนต่อกันนะคะ จากนะคะคลิปวิดีโอที่เราปล่อยก็คือ 4 สัปดาห์ และ teacher จ๋าก็ได้ให้การบ้านกันไปใช่ไหมคะ ก็จะมีในเรื่องของอะไรคะทบทวน มีเรื่องสัปดาห์แรกเลยเรียนเรื่องอะไร อะไรคะ เรื่องอะไรคะ ทรง ถ้าเรื่องผมยังไม่ถูก แต่ถ้าบอกว่าทรงผมภาษาอังกฤษก็คือ hair style นอกเหนือจากทรงผมค่ะอีกหนึ่ง เก่งมาก บีมได้ดูจริงๆ hair color ก็คือสีผมและอีกหนึ่งอย่าง สีของตาก็คือ eye color สีของตานักเรียนคะพูดตาม hair style พูดตามแล้วทำท่า hair ทรงผม hair color สีผม eye color สีตา ดังนั้นนะคะ อันนี้เราก็จะไม่ได้เรียนทบทวนกันแล้วเนื่องด้วยว่าสอนแล้วแล้วก็แบบฝึกหัดไปเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาเรียนในเรื่องของเรื่องใหม่กันเลย ก็คือให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนไปบทที่ 7 กันเลยค่ะ เอ้ยและสัปดาห์สุดท้ายเรายังมีอีกนะ เกี่ยวกับเสื้อผ้าการแต่งกาย นักเรียนคะ ส่วนในการสอบหลังบทเอาไว้ที่หลังเราให้เพื่อนเพื่อนกลับมาก่อนเนาะเพราะเราจะได้เรียนแน่ๆเปิดบทที่ 7 เลยค่ะ หน้า 58 ดังนั้นคลิปวิดีโอทุกวิชาคืออะไรคะ เขาจะจัดสอบในวันไหน วันที่ 19 กลับบ้านไปใครที่ยังไม่ได้ดูทุกวิชาที่ปล่อยนะคะนักเรียนต้องกลับไปดู ให้นักเรียนดูในหน้านี้ที่บ้านเตรียมด้วยนะในหน้านี้นะคะก็คือไม่ใช่หน้า 7 บทที่ 7 นั่นเองนะคะ ค่ะก็บทที่ 7 เกี่ยวกับ future plans future plans คำว่า future plans คืออะไร future หมายถึง ยังไม่เกิดขึ้น อะไรคะ อนาคตคือสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น plan plan คุณไหม plan พรุ่งนี้ฉันจะ พรุ่งนี้อยากจะ คือการวางแผนดังนั้นคำว่า future plan คือการวางแผนตัวเองไว้ในอนาคตแต่คำว่าอนาคตไกลไหมบางอย่างไม่ไกลนะ คาบต่อไป เป็นอนาคตได้ไหมคาบต่อไป ได้เพราะเราเรียนคาบต่อไปหรือยังยังนั่นหมายถึงว่าตอนนี้เป็นปัจจุบันส่วนคาบต่อไปก็คืออนาคตบางคนบอกว่าอนาคตนักเรียนจะนึกถึงอะไรเลยลูกตอนนักเรียนอะไรคะโตเลยไม่ใช่บางอย่างก็คือในคาบต่อไปต่อไปก็ถือว่าอนาคตดังนั้นเรามาดูกันค่ะอ่านตาม teacher จ๋า Unit 7 Future Plans ก็คือการวางแผนไว้ใน อนาคต A listen and say ก็คืออะไรคะให้นักเรียนฟังแล้วก็พูดตามดังนั้นนักเรียนฟังนะเดี๋ยวเจ้าจ๋าจะต่ออันนี้ให้นะคะเดี๋ยวเรามาฟังกัน What are you going to do this weekend? อ่ะ อย่าพยายามเราจะต้องพยายามให้มันจบประโยคนะคะ What are you going to do this weekend? อ่ะลองใหม่สิคะ What are you going to do this weekend? นี่แอนดี้นะคะถามเจนนี่ว่าเจนนี่ สัปดาห์นี้ เธอวางแผนไว้ว่าจะทำอะไรหรอเจนนี่ตอบค่ะ I'm going to stay home. เฮ้ยเราก็คงอยู่ที่อะไรคะ stay home บ้านไม่ได้ไปไหน ดังนั้นเจนนี่ก็เลยถามแอนดี้ตอบกลับไปว่า What about you? แล้วเธอล่ะแอนดี้แอนดี้ตอบค่ะ I'm going to play hockey.
อ๋อ ส่วนเราก็จะนะคะไปเล่นฮอกกี้ ฮอกกี้เป็นกีฬาของชาวต่างชาติ ประเทศไทยจะไม่ค่อยมีนะคะ จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับที่นักเรียนเห็นนะคะ ก็คือแข่งกันตรงสเก็ตน้ำแข็งเนาะ แล้วก็ตีนะคะ อ่ะ แอนดี้ก็เลยตอบไปว่า I'm going to play in a tournament.
I'm going to play in a tournament.
และฉันนะคะก็กำลังจะไปนะคะ แข่งขันเป็นทัวร์นาเมนต์เลยนะคะ ทีนี้เจนนี่ก็เลยถามก็เลยบอกไปว่า wow, that sounds exciting.
That sounds exciting.
น่าตื่นเต้นจังเลยนะ เพราะว่าเขาเนี่ยได้ไปแข่งตามทัวร์นาเมนต์ต่างๆ ที่นักเรียนเห็นเวลาที่เขาตีกอล์ฟเมื่อได้เข้ารอบอะไรเงี้ยก็จะต้องเก็บสะสมแต้มนะคะ เป็นทัวร์นาเมนต์นะคะ ทีนี้เจนนี่ก็เลยแบบว่าโอเคนะ โชคดีในการแข่งนะคะ Good luck, I hope you win.
Good luck. I hope you win.
Thanks ก็คือเป็นไงคะ ขอบใจนะคะ Thanks เอาไว้สำหรับขอบใจเพื่อนเวลาที่เพื่อนรุ่นเดียวกัน แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เป็นคนที่อายุมากกว่า เราจะใช้คำว่า thank you ขอบคุณครับ แต่ถ้า thanks ธรรมดาเขาเรียกว่าอะไรคะ การขอบใจนั่นเองนะคะ ก็คือสำหรับเพื่อนของเราเนาะอ่ะ อีกหนึ่งรอบพอเมื่อกี้แปลให้ฟังแล้วดังนั้นเราจะมาอ่านด้วยกันค่ะ What are you going to do this weekend?
What are you going to do this weekend?
I'm going to stay home.
I'm going to stay home.
What about you?
What about you?
I'm going to play hockey.
I'm going to play hockey.
I'm going to play in a tournament.
I'm going to play in a tournament.
Wow, that sounds exciting.
Wow, that sounds exciting.
Good luck.
Good luck.
I hope you win.
I hope you win.
Thanks. อ่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเขียนคำอ่านไปพร้อมๆกันค่ะ โอ้ยยอดเลย
Okay, now to make a question. Okay, now let's make a question. This is the sentence. Now listen. Now listen. This is the sentence. Okay, now let's make it as a question. Okay, the question goes like, first, this word is comes in here. The word is comes first in this. Is next here, this. Make a question, the word is dot dot road. To make a question, just change the first and the second word. Okay, another example. Another example is
เรียบร้อยให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดนะคะ ในหน้า 56 ค่ะ เขาบอกว่า this weekend are what you going to do เป็นนะคะคำศัพท์ประโยคที่เขาเนี่ยสลับที่กันมา ดังนั้นเราก็จะมาดูว่าเราอ่ะเมื่อสักครู่นี้เราถามไปว่าอะไรบ้าง
สมุดเขียวของครู
มีไหม อันนี้คือในแบบฝึกหัดนะคะ นักเรียนเปิดไปที่หน้า 56 ค่ะ นักเรียนก็จะเห็นอันนี้เลยนะคะเขาให้เราสลับที่ดังนั้น teacher จะเฉลยให้แล้ว ข้อที่ 1 What are you going to do? ส่วนคำตอบค่ะ I'm going to play ice hockey. ต่อไปข้อที่ 3 มีคำว่า in a tournament I'm to play going ดังนั้นเราก็จะคล้ายๆกันกับคำตอบข้อที่ 2 ก็คือ am อะไรคะ I'm going to play in a tournament. นักเรียนที่บ้านก็ลอกเลย หมดเวลาแล้วเหรอ นักเรียนก็อยู่ที่บ้านก็ทำด้วยนะคะ เดี๋ยวเปิดเรียนมาจะได้นำมาส่งค่ะ เน้นก็คือคำตอบของแบบฝึกหัดในหน้า 56 นะคะ นักเรียนที่บ้านก็ลอกเลย นักเรียนก็อยู่ที่บ้านก็ทำด้วยนะคะ เดี๋ยวเปิดเรียนมาจะได้นำมาส่งค่ะ